จ๊ะเอ๋ ฮัลโหล ลุงเฮามาแล้วจ้า
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับลุงเฮา HaoEver Channel นะครับ วันนี้ก็ Cardano The Series เหมือนเดิมนะครับ episode ที่ ห้า นะครับ วันนี้ว่าทำไมต้อง DApp Certification มันคืออะไรนะครับ จริงๆผมจะมั่นใจได้ไหมว่าเงินเราจะไม่หายเนาะ จริงๆก็ต้องบอกว่าการที่จะบอกว่าเงินเราไม่หายเนี่ยผมผมว่ามันมีหลายปัจจัยที่จะต้องดูกัน ซึ่งต้องเล่าอย่างนี้ครับว่าในในโลกของ Decentralized Finance หรือโลกของ DEX เนี่ย สิ่งที่ขาดไม่ได้คือการวาง แอล พี เนาะ Liquidity Provider ฉะนั้น การทำ แอล พี เนี่ยบนบนโลกของ DApp นะต่างๆเองก็ ถ้าเราทราบแล้วก็เราเข้าใจมันดี เราก็จะเห็นถึงโอกาสในการลงทุนที่ ใช้คำว่าจริงๆก็เสี่ยงนะครับ แต่ว่าเราก็จะมีวิธีการดูว่าจะทำยังไงให้รู้สึกว่าเรา เสี่ยงน้อยที่สุดในสินทรัพย์แบบนี้เพราะ high risk high return เนาะ ฉะนั้นก็เลยอยากจะมาเล่าว่า Cardano คิดยังไงทำไมต้องทำ DApp Certification นะครับ ยังไงก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ทำเนื้อหาดีๆ ต่อไปนะครับ <coughs> โอเค เริ่มครับ ก็ไปไปดูเรื่องราคากันกันก่อนเนาะ เรื่องของบล็อกด้วยนะครับ ก็จำนวน stake pool จากรอบที่แล้วนะ สามพันสองร้อยยี่สิบ ก็ลดลงประมาณ สาม นะครับ สามพันสองร้อยสิบเจ็ด ราคาก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะครับ จากรอบที่ผมทำ episode ก็ ศูนย์จุดสามแปด เนาะ ก็มีการปรับปรับขึ้นอยู่พอสมควรนะครับ Circulating ก็ปรับขึ้นนิดหน่อย ศูนย์จุดศูนย์ อ่า ศูนย์จุดศูนย์สี่ <coughs> billion นะครับ ก็มีการเพิ่มเข้ามานะครับ จากการ ทำแต่ละ epoch เนาะ ฉะนั้นตัว total lock value ในโลกของ DeFi ที่ผมบอกเนี่ย ที่อัปเดตกันตลอดคือรอบที่แล้ว เจ็ดสิบหก วันนี้ขึ้นมา เก้าสิบเจ็ด ก็คงมีการปรับตัวขึ้นจาก สอง สอง ปัจจัยหลักก็คือเรื่องของ Bitcoin ที่ขึ้น แล้วก็จะทำให้มูลค่าของ เอ ดี เอ ขึ้น ก็เลยทำให้ total lock value นี่ขึ้นนะครับ รวมถึงข่าวที่เราเจอกันคือ เจ็ด stablecoin ของ Cardano นะครับ ก็ ก็ได้มีการ launch ไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับที่ผ่านมานะครับ ก็มีการล็อกกันอยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดสี่แปด ล้านนะครับ ก็เลยเพิ่มขึ้นมาเนาะ อันนี้คือ สอง ปัจจัยหลัก แล้วที่เหลือก็เริ่มคึกคักกลับมานะครับ ก็ ตัวนี้ก็เกี่ยวข้องกับโลกของ DeFi ที่ผมกำลังจะพูดถึงแหละว่าเราจะมั่นใจได้ไงว่า DeFi พวกนี้จะไม่ rug pull จะไม่โดนแฮ็ก หรือเขาเขียนโค้ดไว้ดีหรือเปล่านะครับ ต่อมามีการอัปเดต weekly เนาะจริงๆก็อัพอยู่แล้ว เดี๋ยวสักน่าจะวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็น่าจะมีการอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ โปรเจกต์ณปัจจุบันที่ กำลังบิวอยู่นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ก็เพิ่มมาสัก สามสิบ โปรเจกต์จากรอบที่แล้วนะครับ ก็ run ไปละ หนึ่งร้อยสิบสาม แต่เราอาจจะไม่ได้เห็นเนาะส่วนใหญ่มันจะเป็น เอ็น เอฟ ที เนาะ แล้วก็ Native Token อะไรก็อยู่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่เขากำลัง develop นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องการการเตรียมเอกสารแล้วนะครับของ ซี ไอ พี หนึ่งหกเก้าแปด ของบอแต่เนาะ แล้วก็มีการ ongoing develop ของตัว Lace Desktop Wallet เนาะก็วันนี้ก็จะมีพูดถึงตัว Lace ตัวนี้ด้วยนะครับที่เป็น Wallet นะครับแล้วก็จะมีพวกออย่างที่ทราบกันก็คือ Hydra Protocol ไปทำพวก ประมูลเนาะ ก็ ก็น่าจะมีการออกมาเป็น use case นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น Project Catalyst เนาะจริงก็เดี๋ยวไปเล่าทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมสวิตช์ไปที่หน้าเบราว์เซอร์เดี๋ยวไปอธิบายเรื่อง Project Catalyst ให้ฟังด้วยนะครับ ก็ถือว่า เป็นการ raise fund แบบมีไอเดียที่มาเสนอบน Cardano ทำไม Cardano ถึงมีแอปพลิเคชัน use case เยอะๆ เพราะว่ามี Project Catalyst นี่แหละครับ ที่มีการพูดคุยกันทุกสัปดาห์นะครับ มีการออกมาคุยกันว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ อยู่ใน YouTube เนาะแล้วก็มีการ Project Town Hall นะครับ ก็ถือว่า ทำให้โปรเจกต์ของ Cardano ค่อนข้างหลากหลายนะในโลกของความเป็นจริงก็คือ use case นั่นเอง ต่อมาอย่างที่เราบอกเนาะเราอยู่ในยุคของตัว Bracho นะครับ เรื่องของ scaling ฉะนั้นสำคัญมาก ๆ ใน สอง เรื่องที่ผมเคยกล่าวไว้นะครับ ก่อนที่จะไปคุยนะเรื่องอตัว โทษทีอ่าโอเค คือตัว สอง เรื่องคือ infrastructure เนาะกับตัว real use case นะครับที่จะใช้งานจริง อันนี้สำคัญมาก ๆ ในเฟสของ scaling นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวก่อนที่จะไปเล่าให้ฟังก็อย่างที่ผมเคยเล่าเนาะจริง ๆ ใน episode ที่ หนึ่งถึงสี่เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องพวกนี้ไว้พอสมควร นะครับ โดยเฉพาะกล่องด้านล่างก็เป็นพวก main chain มี settlement layer กับ computation layer การจะพัฒนาไม่ว่าจะเป็น Mithril Mithril เองหรือตัว input endorser ที่จะเพิ่ม throughput เข้าไปใน ตัว main chain เนี่ย รวมถึงภาษาใหม่ที่เป็น Eigen เนี่ย ก็จะถูกบรรจุอยู่ในตัว main chain เป็นหลักนะครับ ส่วน Hydra อะไรเล่าไปแล้วนะครับ อี วี เอ็ม Sidechain รวมถึง Privacy Sidechain Project Midnight ก็อยู่ใน Layer ทู Sidechain ทั้งหมดนะครับ Micrometa ก็ อี วี เอ็ม Sidechain วันนี้เราจะมาคุยกันในส่วนของตัว DApp Store นะครับ เป็น DApp Certification นะครับ จะทำจะทราบได้ยังไงว่ากลุ่มพวกนี้ ปลอดภัยในการลงทุนในโลก DeFi ซึ่ง มันเหมือนเราลงแอปพลิเคชันบน iOS กับ Google Store ไอ้ Google Play ก็ต้องยอมรับว่าการสกรีนข้อมูลของแอปพลิเคชันที่อยู่บน iOS นะครับ หรือ ตัว App Store กับตัว Google Play เนี่ย ความปลอดภัยของ iOS นะครับที่เป็น Apple Store เนี่ยปลอดภัยกว่านะ Android อันนี้อันนี้เราทราบกันอยู่แล้ว มันก็เหตุผลเดียวกันนะครับ ก็คือ Cardano เนี่ยของชาวเนี่ยเขา มองว่าการที่ถูก rug pull หรืออะไรพวกเนี้ย มันคือการตรวจสอบอย่างไม่ถี่ถ้วนหรือตั้งใจมาหลอกนั่นเอง ฉะนั้นมันควรมีที่สักที่หนึ่งในการที่ คนมาลงทุนมั่นใจว่าการลงทุนแล้วรู้สึกลดความเสี่ยงลงได้ แต่ถามว่ามีความเสี่ยงไหมในมุมผมนะ ก็ก็คงมีความเสี่ยงอยู่ แต่เรารู้สึกว่า ถ้าอ่าน paper เรื่องของการ audit แล้ว หรือมีคนที่คอย audit มันอย่างจริงจัง และตั้งใจมา audit มันจริงๆเนี่ย คิดว่า น่าจะปลอดภัยในในมุมมุมหนึ่งนะครับ ก็เลย ผมก็เลยอยากจะมาอธิบายว่าเอ๊ะทำไมต้องทำ DApp Certification ด้วยนะครับ ฉะนั้นแน่นอนในโลกของ D Application ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าแฮกเกอร์เนาะเขาก็คอยที่จะแฮกไม่ว่าจะเป็นช่องโหว่ต่างๆของการ bridge ก็ตามนะ อะไรก็ตามรวมถึงแอปพลิเคชันที่ตั้งใจมาหลอกจริงๆ ฉะนั้นเขาจะเขียนโค้ดใน Smart Contract แบบหลอกเอาไว้นะครับ ฉะนั้นโลกของ Decentralized Finance DeFi เนี่ยก็จะเป็นโลกที่อันตราย แต่ Cardano จะมาเปลี่ยนสิ่งที่เรียกว่าอันตรายให้มันดูsoft ลงหรือ ลดความเสี่ยงมันลงนั่นเองเพื่อเพื่อเพื่อปิด เพื่อให้ทุกคนสบายใจในโลกของ DeFi เพราะอนาคตเราคงเลี่ยงไม่ได้ว่า DeFi หรือ DEX เนี่ยสุดท้ายมันก็จะเข้ามาแทนระบบธนาคารที่อยู่ตามสาขาที่เราเคยเห็นกันอยู่นะครับในแต่ละประเทศเนาะถูกแทนด้วย DeFi นะครับอะไรที่เป็น Decentralized มากๆเนี่ยก็จะถูกใช้ในระดับที่เป็นระดับประเทศเนาะฉะนั้นโลก DeFi จำเป็นต้องปลอดภัยนะครับ Cardano คงมองใหญ่แบบนั้นนะครับ ฉะนั้นแน่นอนครับจริงๆเราเราผ่านมาในยุคของ การโดน rug pull เยอะนะ เดี๋ยวผมพาไปดูว่า <coughs> ไอ้ที่โดนแฮ็กมาเนี่ยมันมันโดนแฮ็กกันทั้งหมดเท่าไหร่ณปัจจุบันจริงๆมันโดนแฮ็กไปที่ โทษทีนะอยู่ที่ ห้าจุดเก้า billion เนาะที่ถูกแฮ็กไป ซึ่ง ก็มีหลายๆ chain ที่โดนแฮ็กไปไม่ว่าจะเป็น Polygon นะครับ Arbitrum นะครับ Ethereum Solana โดนหมดนะครับ Binance Smart Chain จริงๆ แทบจะโดน กันค่อนข้างบ่อยโดยเฉพาะ Ethereum เนาะ Ethereum มันโดนบ่อยเพราะไม่ได้มันมีจุดโหว่เยอะนะ มันมี DApp เยอะมากๆ ฉะนั้น DApp ที่ตั้งใจมาหลอกก็ก็พอสมควรนะครับ ฉะนั้น อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าทำไม Cardano ถึงคิดจะมาทำเหมือน DApp Store เพื่อที่จะให้ ทุกคนมั่นใจว่ามีกระบวนการในการตรวจสอบโค้ด อย่างถี่ถ้วนแล้วก่อนที่จะออกมาให้บุคคลทั่วไปใช้นะครับ นี่ค่อนข้างเยอะพอสมควรถ้าเกิดเราฟิลเตอร์เรื่องของจำนวน loss ที่เกิดขึ้น หกร้อย เนี่ย ก็จะมาจาก Ronin เนาะนะ Ronin วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ มีนานะครับ ในโครงสร้างหลักก็เป็น Infrastructure เนาะ ก็น่าจะเป็นภายในเนาะ กันเองโดนไป หกร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ก็ไล่กันเป็น Poly Network นะครับของก็เป็น DApp นะครับ ก็โดนทุก chain เลยนะครับ โดนยิง Binance Bridge นะครับที่ โดนไปรอบสิ้นปีที่แล้วเนาะ ก็โดนไปวันที่ หก ตุลานะครับ ก็โดนไป ห้าร้อยเจ็ดสิบ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับ Wormhole Bitmart นะครับ เอ่อก็ค่อนข้าง อันตรายแล้วกันผมใช้คำว่าค่อนข้างอันตรายแล้วก็ค่อนข้าง เป็นที่น่ากังวลสำหรับกลุ่มคนที่จะมาลงทุน แต่ถ้าเกิดมันมี The App Store หรือมี The App Certification ก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะครับในโลก ยิ่งถ้า bull run ด้วยก็ก็จะทำให้เรามีโอกาสในการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้น แต่ ก็จะดูเรื่องความเสี่ยงให้มันดีขึ้นแล้วกันใช้คำอย่างนี้เนาะ โอเค แล้วก็ Project Catalyst ที่ผมติดไว้เมื่อสักครู่เนาะ ก็จะมีพวก สิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Cardano แตกต่างจาก บล็อกเชนอื่นก็คือเรื่องของ เขาสามารถให้กลุ่มคนทั่วๆไปแบบเราๆเนี่ยฮะเสนอเรื่องของแบบ โอเคเราอยากจะทำนั่นทำนี่เรามีความรู้เรื่อง dev ก็ไปเสนอไอเดียนะแล้วก็ ไปเสนอเรื่องของรอบ fund แต่ละ fund เนาะซึ่ง ไอเดียทั้งหมดณปัจจุบันเนี่ย total funding ไปอยู่ สี่สิบแปด ล้านเนาะไอเดียที่เสนอมาถึง หนึ่งพันสองร้อย ยี่สิบอ่ะหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ member อยู่กว่า หกหมื่น ท่านนะ ซึ่งจริงๆ บางโปรเจกต์แค่ สองหมื่น สามหมื่น เอ ด้าแค่นั้นเอง มันไม่ได้เยอะแยะนะ แล้ว funding เนี่ย ก็รอบ fund เก้าแล้วนะหนึ่งเป็น pilot นะ ตอนนี้ก็ fund เก้าเราไปดู overview กันหน่อย เนี่ยคือสิ่งที่ทำให้ Cardano แตกต่าง เพราะว่า พอมันยิ่งโปรเจกต์ยิบยิบย่อยๆ เยอะขึ้นเนี่ย มันก็คือ use case แล้วกัน ใช้คำอย่างนี้ อ่าอย่างเช่นไปทำระดับหมู่บ้าน <laughs> ระดับตำบลอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มเล็ก แต่ว่าแอปพลิเคชันที่ใช้มันมันต่างกันเรื่อยๆ มันจะทำให้ Cardano มัน variety มากๆเนาะมี use case เยอะ นี่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ Project Fund นะครับ เนี่ย budget ก็ใช้นะครับ เนี่ยเริ่ม budget มี โปรเจกต์ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม โปรเจกต์ที่ผ่าน แต่ก็ค่อนข้างเยอะนะ ไปดูเนี่ย proposal ไอเดีย propose มา หนึ่งพันห้าร้อย เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ เยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ ก็ต้องมีการโหวตนะ แล้วก็ fund ไป สองร้อยสิบหก นะครับ สองร้อยสิบหก โอ้ ดูค่อนข้างเยอะเนาะ โปรเจกต์ก็ตามนี้เลยนะ โอ้โห เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูสักตัวหนึ่งนะครับ เอาเรื่องแบบแปลกๆหน่อยสิ อืม เอาเอาตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่ะอันนี้อันนี้เป็นเรื่องของ นักเรียนนะ นักเรียนเนี่ยเอาไปทำอะไรเนาะ อ่ะนักเรียน ก็มีโปรเจกต์นะสามไอเดียเนาะ ออ fund ไป สิบห้า นะครับ total submit มามีทั้งหมด สี่สิบเก้า ก็จะมีเห็นไหมฮะ มันค่อนข้างหลากหลายว่าเอาไปทำในมหาลัยบ้างนะครับที่ Cambridge นะครับ Brazilian Student นะครับ เนี่ยสังเกตว่าเวลาไปเกี่ยวกับนักเรียนนักศึกษาเนี่ยกลายเป็นว่า use case ของ Cardano มันก็ค่อนข้างเยอะนะ ก็เลยทำให้ Cardano ดูดูแตกต่างจากอันอื่นเนาะ โอเค อ่ะ งั้นต่อมาจริงๆมันเรามาดูก็จริงๆไอ้ DApp ของ Cardano ที่มันเป็น certification มันคืออะไรนะครับ นะมันคืออะไรก็คือแน่นอนคือมันมันมันเป็นเรื่องของการตรวจสอบแล้วกันของโค้ดแล้วกันนะ ก็จริงๆเขาจะมีหลักๆอยู่ สาม เรื่อง automate testing นะครับ in-depth audit นะครับ แล้วก็ formal verification นะครับ อันดับแรกก็คือเรื่องของ level หนึ่งก่อน ขั้นตอนแรกเลยใครสร้าง DApp มานะครับ Cardano จะนำมันไปทำสิ่งที่เรียกว่าเหมือนใช้อารมณ์ ใช้บอทหรือใช้โปรแกรมที่ตรวจสอบแบบอัตโนมัติ อัตโนมัติมันก็จะดีอย่างกรณีที่ ถ้าถ้า DApp นั้นค่อนข้างใหญ่มากเขียนโค้ดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สามารถที่จะทำให้ตัวมัน test ได้ทุกๆ step เนาะ นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการเขียนยังไงก็ตามนะ มันก็จะพยายาม random check ทุกจุดที่ที่คิดว่าเป็นความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ช่วย Developer นะครับในการหาถึง Error แล้วก็ช่องโหว่ต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของอในการ deploy ทุกจุดที่เป็น smart contract มันมันมีการดึงเงินออกไปได้ไหมนะครับ มีการทำอะไรกับเงินเราได้ไหมนะครับ test ทุกๆ ส่วนนะครับ อันนี้อยู่ในเลเวลหนึ่งของการทำ automated testing นะครับ ก็คือทำแบบ auto นั่นเอง ทำโดยโปรแกรม ฉะนั้น Cardano เขียนโปรแกรม Plutuscript ขึ้นมาเอง ฉะนั้นจะเข้าใจดีที่สุดว่า Plutuscript มีช่องโหว่อะไร แล้วก็จะต้องเขียนอะไรหรือ test อะไรเพื่อปิด gap ตัวนั้นนะครับ อันดับที่ สอง ก็คือ Indip เนาะ Independent Third Party Audit ก็คืออาศัยคน คนใช้คำยังไง กลุ่มคนที่ตั้งมาโดยเฉพาะเป็น Third Party โดยไม่มี bias เรื่องพวกนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก MLab นะครับ Runtime Verification ต่างๆ นะครับ ก็จริงๆ ก็จะตั้งเป็นกลุ่มนั่นแหละ Cardano DApp Certification Working Group นะครับ ตั้งมาตั้งแต่ปีปีที่แล้วนะครับ ก็ก็เข้ามาช่วยทำเรื่องนี้โดยเฉพาะ เหมือนอารมณ์แบบฝ่ายกฎหมายของบริษัทนะครับ ก็ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะ ก็จะคอยช่วยคอยปิด gap ทั้งหมดนะครับ รวมถึงตัว ซี ไอ พี ห้าสิบสอง นะครับ Audit เรื่อง best practice guideline นะครับ ซึ่งผมก็เข้าไปดูแหละครับว่าจริงๆมันพูดถึงอะไรเนาะ ตัว ซี ไอ พี ก็ ซี ไอ พี ห้าสิบสอง ก็พูดถึงหลาย ๆ เรื่องนะ ก็เรื่องของการทำขั้นตอนต่าง ๆ แล้วกัน ผมว่ามันค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร เเรื่องของอะไร on chain spec ต้องเป็นยังไง off chain จะ test ต้อง test ยังไงนะครับ ในการเขียนโค้ด ก็ค่อนข้างละเอียดนะครับว่าเออจะต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ก่อนที่จะเข้าไป automate เนาะ มันก็จะมีวิธีการตรวจอยู่ อารมณ์ประมาณเวลาไป audit พวก ไอ เอส โอ เก้าพัน ก็จะมีข้อกำหนด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไอ้พวกเนี้ยมันก็คือ guideline ว่าสิ่งที่คุณจะตรวจคืออะไรบ้าง ฉะนั้นนาย A นาย B นาย C มาตรวจทำตาม guideline นี้ก็จะตรวจได้ครบถ้วนเนาะ โดยโดยมีความรู้เท่ากันนะ แต่จะจะไม่ละละลืมหรือเว้นข้อไหนไปในการตรวจสอบ ฉะนั้นมันก็จะทำให้การตรวจสอบมันง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ค่อนข้างเหมือนมองว่า third party พวกนี้มันมันจะทำงานเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะ ฉะนั้นก็ยังไม่ต้องกังวลอะไรมากมาย เพราะทำเสร็จก็ยังมีคนที่ไม่เกี่ยวข้องไม่มีผลประโยชน์ร่วมอยู่ด้วยนะ ช่วยทำให้ Cardano มีแอปที่ปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับ เลเวลสามเป็นเลเวลสุดท้ายและ formal verification นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการทำเอกสารแล้วแหละ เรื่องของโอเคมีการตรวจสอบอะไรมาบ้าง แล้วก็ให้กลุ่มอ่า CertiK เนี่ยจริงๆมันเป็นเว็บที่ผมผมดูมานานแล้วตั้งแต่โลก DeFi ยุคก่อนหน้านี้นะครับ สักปี สอง ปีเนาะที่มันบูมอยู่ ผมก็ไปดูใน CertiK เป็นหลักนะครับ ว่า CertiK เขา approve audit ของใครมาบ้างนะ อย่างน้อยก็ไปดูในนั้นแล้วก็ดูสกอร์เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตัวสกอร์ใช่ไหม อ่าอย่าง CertiK ใช่ไหมครับ CertiK ก็เข้ามาที่ certik dot com เนาะ ก็จะเห็นแหละว่าเฮ้ย ในในใน chain ของแต่ละ chain เนี่ยมันจะมีเรื่องของ audit เข้าไปเกี่ยวข้องอ่ะอย่างตอนนี้อันดับหนึ่งที่ได้สกอร์สูงสุดนะความเชื่อใจก็คืออยู่ที่ตัว Polygon Matic นะครับซึ่งเป็น Layer ทูนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะ อืม Audit ก็จะมีอยู่ สอง ฉบับ Matic Staking Contract กับ Matic ที่เป็น Chain เนาะ Staking Contract ก็ได้รับการ Audit นะครับ Shiba Inu ก็ก็เป็นเรื่องของตัว Shiba Swap นะครับ ตัวนี้ที่ได้รับการ Certificate Aave นะครับ Aave Protocol วี สอง นะครับ แล้วก็ Aave Chaining โอเค ทั้งหมดก็ก็จะถูกมาลองเข้าไปสักอันหนึ่งนะเอาเข้าไปที่ Matic ก็ได้ ก็จะมีสกอร์บอกเราว่า เฮ้ยเนี่ย พวกเนี้ย เขาได้สกอร์ในมุมไหนบ้าง แล้ว Audit Code เนี่ย ประวัติมาเขาเจอปัญหาอะไรบ้างนะ ที่เป็น Critical ที่เป็น Critical เลยเนี่ย มันคือปัญหาอะไรบ้างเขาแก้ไปหรือยังนะรีมีการ resolve ไปแล้ว นะครับ ก็ไม่ได้ติด สิบ Acknowledge หนึ่ง resolve ไป เก้า นะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้มันจะมีการ test อยู่ตลอดเวลาเนาะ มันเป็น Skynet เนาะยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มีการ test ไปตลอดเวลา ก็จะมาดูเรื่องของ ต่างๆเนาะโซเชียลเอ่ยนะครับเขา search หาอะไรก็มาดูข้อมูลในนี้นะครับ Liquidity เป็นยังไง มีการ ทำ แอล พี ยังไงบ้างนะ มี pair คู่ไหนบ้างนะ ก็ ก็สามารถมาดูที่นี่ได้นะครับ มีการเปลี่ยน pair มี growth ในของ pair เพิ่มขึ้นไหม ก็มาดูในนี้ได้ แต่หลักๆ ก็จะมาดูสกอร์นะที่ผมมาดู score score เป็นหลักมาดูโค้ดที่เขา audit นะ สามารถดูเรื่องของ full audit code เอกสารได้นะ ว่าเอกสารเนี่ยมันถูก audit มามัน ครบถ้วนไหมนะครับ ก็สามารถทำให้เรามั่นใจ คือถ้าเกิดท่านเพื่อนๆคนไหนไม่ ไม่อยากอ่านนะก็อย่างน้อยๆ เราก็มีรู้ที่มาว่ามันมีที่ไหนสามารถดูเรื่องของ audit result ได้ ผลเป็นยังไง เพราะพวกนี้มัน public เนาะ มัน public ก็แสดงว่าต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ CertiK ก็ ก็รับรองนะครับ มี Skynet เรียบร้อยด้วยเห็นไหมมี Skynet ก็คือ ไม่ว่า Smart Contract จะถูกเปลี่ยนไปณเวลาใดจะมีการ audit code แบบออนไลน์ตลอด ฉะนั้นเขาจะ audit เสร็จแล้วก็เลิกไปแก้ไขโค้ดหลัง audit ไม่ได้ เขาก็จะรู้ทันทีเนาะ อันนี้คือสิ่งดีของ Skynet นะครับ ก็แน่นอนมัน มันก็จะทำให้เกิดความมั่นใจมากขึ้นเนาะในสำหรับการทำ formal verification นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยในการทำของ สาม ขั้นตอนเนี่ยก็จะส่งหลักฐานเข้าไป แล้วก็จะนำส่งไป regist นะครับ ไปโชว์หรือนำแสดงที่ Lace นะครับ ก็ full เต็มๆว่า lace dot io นะครับ ฉะนั้น เราเพิ่มเรื่องของ ความป้องกันอะไร การป้องกันอะไรบ้างเนาะ ก็เรื่องแรกก็ improve เรื่องโค้ดนะ เรื่องคุณภาพของโค้ด ฉะนั้นมันก็จะไม่มี bias ละ คือทีมเนี้ยที่มันตั้งขึ้นมาเนี่ย ตั้งมาเพื่อที่จะต้องการให้โค้ดมันออกมาดีที่สุด และไม่โดนแฮ็กหรือ ลดความเสี่ยงของการโดนแฮ็กให้น้อยที่สุดเนาะ ฉะนั้นมันก็จะทำให้โค้ดอ่ะมันมีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็เขียนมาได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ หลีกเลี่ยงเรื่องของ cost ที่มันของการ error นะเกิดขึ้น คือบางบางทีเวลาไป audit มาแล้วแล้วมันมีเรื่องของ bug อ่าซึ่ง พอ third party เนี่ยเขาไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้เข้าใจโค้ดเนาะ ฉะนั้นมันก็อาจจะต้องไปเสียเงินหรือใช้ dev ที่ โอเค ไปหาวิธีก็ต้องเสียเงินเรื่องของการทำ dev แต่ว่า อันเนี้ยทีมเนี้ยก็จะช่วยด้วยว่าเอ้ยถ้ามันผิดมันต้องแก้อะไร นะครับ ก็สามารถ ล่นระยะเวลาแล้วก็ทำให้เราไม่ต้องเสีย cost เยอะในการแก้ error พวกนี้นะครับ รวมถึงเพิ่มเรื่องของ user ที่ค่อนข้างมั่นใจมากขึ้นเนาะว่า ถ้าเรามี DApp Cert ก็อย่างน้อยๆล่ะมันคือลดความเสี่ยงของไอ้ DApp ทั่วๆไปที่อยู่chain อื่น Cardano ก็บอกว่า โอเคมาที่ฉันเนี่ย ฉันดูให้อย่างดีอ่านะครับ ต่อมาสิ่งที่จะทำต่อไปของตัว DApp Certification ณ ปัจจุบันก็ยังทำอยู่ ซึ่ง Lace dot io ที่เป็น Desktop Wallet ที่ผมบอกไปก่อนหน้าช่วงต้นต้นชั่วโมงเนาะ ก็ตอนนี้ก็จะเริ่ม integrate กับ Certificate แล้ว ใครที่ผ่านการ Audit เนาะก็จะเริ่มเข้าไปถูก register อยู่ใน Lace ละ .io นะครับ แล้วก็มีการ test เรื่องของการ integrate tool และ partner ต่างๆนะครับ แล้วก็ DApp Cert ก็ User ก็สามารถ submit นะครับเรื่องของ transaction แล้วก็โค้ดไปให้เช็คได้นะครับในใน Lace dot io ฉะนั้นก็จะเหมือนยุคแรก ๆ ที่มี App Store ที่มีแอปยังน้อยอยู่ ก็จะต้องมีการส่งแอปเข้าไปเพื่อทำการ ตรวจสอบแล้วก็ดูเรื่องช่องโหว่นะครับทั้งหมดเลย ฉะนั้นเนี่ย lace dot io ก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้นะ มันก็จะเป็นการทำให้โลกเป็นโลกเว็บ สาม นั่นเองเนาะ ก็มีการทำ cert ให้ด้วยนะครับ โอเค แต่ทั้งหมดเนี่ยผมก็จะมาเล่าในส่วนตรงนี้เนาะ เห็นไหม ซึ่งจริงๆอ่ะผมผมเล่า The App Store แล้วทุกคนก็พอมีโครงสร้างที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าจะมีการขยายไปธุรกิจอื่นๆ ทั้ง Project Catalyst แอล สอง ที่มีคนมาทำของ อี วี เอ็ม นะครับ ก็มา deploy ได้เลย ใครที่มีแอปพลิเคชันของ ตัว Ethereum ก็สามารถ deploy ได้เลย เห็นไหมค่อนข้างกว้างแล้ว แล้วก็ระบบค่อนข้างเสถียรถ้าใครฟัง episode ผมมาตลอด รวมถึง DApp วันนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจว่า DApp ที่อยู่บน Cardano Ecosystem จะถูก ตรวจสอบโค้ดอยู่เสมอ และถูกอนุมัติโดย lace dot io ก็เป็น DApp Store ทำให้เรามั่นใจมากขึ้น ซึ่งภายในนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปเล่าต่อว่า ไอ้ Real File ที่ผมเขียนไว้ เอ ไอ พวกเนี้ย มันอยู่ใน Cardano Ecosystem แบบไหนนะครับ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรในโลกอนาคตบ้าง รวมถึง Stablecoin ที่ออกไป เดี๋ยวคงเจ็ดผมเคยทำไว้แล้วเนาะ แต่เดี๋ยวผมคงมาเล่า ยู เอส ดี เอ ว่าประโยชน์ของ ยู เอส ดี เอ จริง ๆ แล้วมันคืออะไร และมันมีประโยชน์อะไรกับ Cardano ทำไมมันต้องมี สอง ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง โอเค วันนี้ประมาณนี้เนาะของ DApp Certification หวังว่าสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมด ผมพยายามรวบรวมนะครับ ว่าจริงๆ Cardano มันมีพื้นฐานยังไง ผมเข้าใจแหละว่าเพื่อนๆคงรอ Cardano มานานเนาะแล้วก็ค่อนข้างเบื่อกับว่าราคามันไม่ไปสักที แต่ผมอยากให้มองในมุมว่า Cardano หรือ Charles Hoskinson ที่เขาเป็น ซี อี โอ เนี่ยเขาคิดอะไรสำหรับอนาคตบ้าง เหรียญเดินทางอย่างมั่นคง หรือเหรียญขึ้นไปแล้วก็ลงมา ก็ต้องดูแล้วกันว่าเราเลือกที่จะอยู่กับเหรียญแบบไหน ถ้าใครระยะสั้นผมว่า Cardano อาจจะไม่เหมาะนะ แต่ถ้าเกิดดูระยะยาวดูจาก Fundamental เอาเงินเย็นมาลง ผมมองว่าน่าจะเป็นอีกเหรียญเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ก็ไม่ได้แนะนำในการลงทุนนะ ลองศึกษาจาก episode ที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่หนึ่งถึงห้าแล้วกันว่ามันสมเหตุสมผลไหม ถ้าสมเหตุสมผลก็ก็ลองพิจารณาดู แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่เราเลย ก็ก็เหรียญอื่นมีอีกเยอะครับ ก็ลองศึกษาดูเนาะ โอเค วันนี้ประมาณนี้ยังไงก็อย่าลืมช่องทางติดต่อก็ คิว อาร์ Code นะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะครับ ใน Telegram เราก็สามารถเข้าไปพูดคุยเกี่ยวกับ Cardano หรือ Luna Classic ได้ในกลุ่ม Telegram ลุงเฮา HaoEver Channel อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันใน อี พี หก Cardano The Series วันนี้สวัสดีครับ
ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง HaoEver Channel และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะครับ